นี่นะครับเราจะมาสอนหาดาบ card เดี๋ยวโชว์ให้ดูว่ามันเป็นยังไง นี่ก็จะเป็นแบบนี้ มีสอง skill อ่ะ skill แรก เดี๋ยวเอามา เอามา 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 skill แรกก็จะเป็น stun แบบนี้ หยุดหยุดหยุดเป็นเวลาสองวิ skill ที่สองก็คือ ถ้าเขาตีเรามา มันเป็นการสะท้อน damage นั่นแหละครับแล้วเราจะไปสอนหากัน อ่ะ วิธีหาก็คือ เดินมาเกาะแรก มาตรงบ้านสีเหลืองตัวนี้ ชื่อตรงนี้ บ้านสีเหลืองตัวนี้ เดินไป คุณจะเห็นเกาะตรงนั้น ที่มีรูปมิสเตอร์บีทคุณก็กิ้งไปเลย อ่ะจังหวะนี้คุณก็จะคูณสอง ทำอะไรไปก็ได้นะ กิ้งหรือว่าบินไปก็ได้ ถ้ามีประตูก็ได้เหมือนกัน นี่ ไปนี้ก็จะเป็นบ้านสามหลังแล้วในวันนี้จะเห็นวงสีม่วงๆแล้วป้ายตอนนี้จะเขียนว่าเลเวลหนึ่งพันบวก ซึ่งวิธีการเข้ามันต้องมีเลเวลหนึ่งพันบวก นั่นแหละ เดี๋ยวรอเพื่อนผมแป๊บนึงแล้วก็นี่เพื่อนผมมาแล้วไปเข้าเลยเข้าเลย ตอนที่เราเข้ามาปุ๊บ ก็ให้กดสีเขียวด้านบนอ่ะ นี่ก็จะมีมอนผมอย่างนี้ แล้วก็ทำการจัดการมันเลยนะครับ นี่ผมจะ อันนี้ก็คือบอสตัวสุดท้าย เลเวลอยู่ที่สองพันอ่ะแล้วก็ฆ่ามันไปเลย ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน ต้องรอ มูระวัง โอ้โนโอ้โนโอ้โน อ่า อันนี้ก็คือจบดันแล้ว ตอนที่เราจบดันเราก็จะได้อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ gem กับผลหนึ่งผล ซึ่งเป็นได้ผลลงหน ถ้าคุณโชคดี แล้วคุณตีบอสตัวสุดท้าย จะมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่คุณจะได้ดาบ card ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ